สวัสดีจ้าคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรกับคุณดาหลาธัญญาพรมื้อนี้มีโอกาสพี่น้องเอ้ยคุณแม่เดือนเพ็ญมาเยี่ยมยายโหลงอยู่ผาเมดำอำเภอภูเรือจังหวัดเลยโอ้ยมาฮอดกะระทึกโลดจะว่าเป็นจังไดดอกเนาะ
โอ้ย บ่อยากว่าดอกอาจารย์เอ้ยเท่าเดี๋ยวนี้ หัวใจยังเต้นตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่
ถ้ามันว่าเต้นดิแม่มันจะเป็นจังได
มันก็ตายแล้ว
<laughs> เกือบว่าเต้นเนาะ
เออเกือบบ่เต้นเออ
โอ้ยเป็นจังไหนมาจังไหน
โอ้ยก็ว่ามาเยี่ยมมายามนี่แหละเนาะ มาเยี่ยมมายามก็จะแม่นอยู่สูงคักสูงแน่อยู่เป็นตาย้านคัก ข้อยก็บ่ได้พ้อว่าเขาจะมาพ้อจังซี่ดอก
<laughs> เสียดายเสียดาย เสียดายในน่าจะได้มาอยู่หลายๆมือแล้วว่ามาเชื่อเดียวนี่ล่ะ <laughs> ไม่ดำมากามมาอีกแล้ว โอ้เหตุการณ์มื้อนี้เนาะพี่น้อง ตอนนั้นก็นั่ง คุยโทรศัพท์พี่น้องว่าเราโทรมาหอดตีนผานี่
เออ
ก็โทรขึ้นมาว่า ขึ้นมาได้บ่ครู่ขึ้นมาได้บ่ โอ้ยผู้ใดก็ขึ้นมาเนาะตำรวจเจ๋งห่างอีโจดีไซน์มันก็ขึ้นมาได้ ก็เลยว่าขึ้นมาได้รถขึ้นมาขึ้นมาว่า เราก็ขึ้นมาพี่น้องเหตุการณ์สันเด้ จากน้อยเสียงรถเบรก เอาเสียงอย่างนี้ว่าโอ้ให้ข่อยลงก่อนให้ข่อยลงก่อนมันเป็นเกิดเหตุการณ์จังไดว่าหันเว่าให้ฟังในเหตุการณ์ตอนนั้น
โอ้ยข้อยคือว่าบ่ถูกแต่ครูเอาน้องเว้ากันนะ
เป็นจังได
โอ้ย
อืม
เนาะน้องก็เว้าบ่ถูกดอก
อืม
ขับรถมาสามคน
เออ
มีคุณยาย
อืม
มีดาราแล้วก็โชเฟอร์เพิ่นคนหนึ่ง
อืม
มาที่นี่ก็เลยที่แรกน่ะก็ชวนนี่ล่ะ ชวนกันยายนี่ล่ะชวน
เออ
ป้าป้าเอื้อยสิพาไปหาอันครูโลมว่าซั่นมาเล่นนำเลามา
เออ
อันนี้ล่ะมาหัดเฮ็ดวิชาความรู้อยากเฮ็ดยูทูบหยังนี่ล่ะ
ศึกษาวิชาความรู้ ในการทำ YouTube อืม
ก็เลยพากัน นี่ล่ะออกมาก็เลยว่าเอารถเจ้าไปเนาะซั่นเอามันค่อยคล่องตัวตัวน้อยอิหยังซั่นนะ
อ่า
เลยมานี่ล่ะเฮ็ดอิหยังอย่างดีนั่นล่ะ ก็เลยพากันเอามา ก็เลยขับมาฮอดนี่ล่ะฮอดอันหม้องตีน
ตีนผู้
ภู
ตีนภูตีนผา
อืม
ฮอดสำนัก
อืม
ก็เลยเหลียวขึ้นมาอยู่อ้าวคือสูงคักแท้สิขึ้นได้บ่ใจก็ใจคิดอยู่เด้ตุ้มๆต่ำๆอยู่
เออ
ที่แรกหั้นน่ะ
เออ
บัดนี้ก็เลยบอกยายโทรหาอั่นครูดูหั่นล่ะ
เออ
ยายเลยโทรหาแล้วเจ้าก็รับสายนี่ว่ามันขึ้นได้ขึ้นได้เอ้าขึ้นได้ก็ไปว่าซั่นแต่ว่าก็ยังใจบ่ดีเด้สำหรับเจ้าของว่าเถาะ
อืม อืม
เจ้าของสินั่งข้างหลังยายสินั่งข้างหน้า
อื
ก็ยังเป็นใจบ่ดีจังซี้นะ
ม อืม
ก็ยังเป็นใจบ่ดี
มันสั้นเนาะ
แม่นคิดว่ามันสิขึ้นได้อยู่บ่ในใจหั้นนะ
อืม เออ
รึเราสิจอดท่าเลาจังซี้นะคิดเจ้าของคิด
เออ
ก็จอดท่าอยู่ที่แรกน่ะก็เลยว่ามาได้ว่าซั่นก็เลย ขับปื๊ ดขึ้นมามาฮอดนี่
เจ้าว่ารถมันมีเกียร์อีหยังก่อน
เออเกียร์ไอ้นั่นล่ะเกียร์อัน
เกียร์อิหยัง
เกียร์ดีกับ DS บวก
เกียร์บืน เออหั่นล่ะ
เออ
บัดนี้เราก็ขับขึ้นมาปื๊ดแล้วบัดเราผัดมาหยุด
เออ
เออก็สิบ่เข้าใจว่ามันต้องปื๊ดไปเทื่อเดียวเนาะมันสูงแรงแม่น
มันต้องเหยียบไปเทื่อเดียวอืม
เออ
ไม่ที่หยุดนี่ข่อยความรู้สึกข่อยได้
ยายก็เลยว่า
ข่อยลักษณะว่าเรานั่นมามันบ่ขึ้นนะกู
เออเออ
มันขึ้นมาบ่ได้แหม
เออรอบมันบ่ขึ้น
เออมันบ่ขึ้นมันขึ้นมาบ่ได้แหม
เออ
ก็เลย มันขึ้นมาบ่ได้รถมันนั่นอยู่
มันเบิดรอบแล้ว
ก็เลยโทรหาครูว่าเฮ็ดจังไดมันขึ้นบ่ได้ ก็เลยลักษณะประมาณว่า
จอด
หยุดไว้นี่ซะก่อน
เออเออเบรกไว้ซะก่อน
เหยียบเบรกไว้ซะก่อน
เออ
นั่นไว้ซะก่อนให้เรามาเอาขึ้นจังซี่นะ
อืม เออเออ
เออแต่ว่า ให้ทุกข่อยลงก่อนได้บ่ข่อยลงก่อนได้บ่
อืม
เออจังซี่นะนี่คือความรู้สึกของ
อืมอืมอืมย้านรถมันหนักเนาะ
ข่อยคิดเออแม่นความรู้สึกตอนนั้นก็
ถ้ารถเบาแล้วมันจะขึ้นง่าย
คือว่า ข่อยก็คิดว่าข่อยอ้วนล่ะเอาความหมาย
เออเออเออ
ว่าเขาข่อยลงรถมันสิเบา
เออ
เออข่อยก็ลง
อืม
ซั่นเถาะ
ก็เลยลงนำกันหั้นล่ะลงผู้ละข้าง
เออ
เออ
บาดนี้พอลงแล้ว รถไหลติหั้นนี่
พอลงแล้วนี่ ยันลงมายืนอยู่ข้างล่างนี่เห็นควันมันขึ้นกระโปรง
อืมเบรก
ควันมันขึ้นกระโปรงก็เหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งบัดนี้หัวใจมันเต้นนี่บัดนี้
อืม
ก็คืออุ้ยอุ้ยอุ้ยบัดนี้รถมันไหลแม่บัดนี้แม่
เออ
ไหลไหลข่อยตกเข้ามาข่อยเว้าอีหยังบ่ได้เลยคือข่อย ขาอ่อนกับหม่องเลย
อืม
ได้ยินแต่อีนางนี่ก็ฮ้องก็แม่รถข่อยแม่นจังซี่เด้เนาะนางเนาะ
อืม
แม่รถข่อยแม่รถข่อยรถประมาณนี้จังซี่นะข่อยก็เซลงไปข่อยก็ก้นจำเบ้าเลยกับหันเลยบัดต่อ
อื ม อืม
คือก็ตกใจเนาะ
โอ้
เฮ็ดอีหยังบ่ถูกเลย
แม่คือว่าเป็นโรคหัวใจพร้อม
แม่นเป็นโรคหัวใจ
โอ้เกือบแม่นลงไปนำรถเนาะ
การลงไปนำรถบ่ยัง บ่ยังอีหลี
ใจเสีย
บ่แม่นตายนำรถตายนำโรคหัวใจ
เออ
หัวใจวาย
อืม
อีหลีหัวใจวาย
จักสิไส้แตกเราก็มันวิเคราะห์ไม่ออก
เออมัน
อืม
บอกบ่ถูกแต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้ววันต่อบ่เฮาก็เว้าถึงซื่อๆดอกคาดการณ์ว่าจังซั่นซื่อๆแต่ว่า
เออเออ เออ
คือลักษณะ
รถน่ะมุนแต่ว่าคนน่ะปลอดภัย
อืม
ของรถกับคนก็คือตกลงมาจากที่สูงแล้วดากจ้ำเบ้า
เออ
แล้วก็หงายตีลังกาขึ้นหัวฟาดพื้น
อืม เออ
อืม
อืมอืม
เนี่ยคือลักษณะของรถ
ลักษณะของรถคันแม่น
ใช่
อืม
คนก็เป็นแบบนั้น
ใช่คือ
เออ
จ้ำเบ้าเนี่ยดากก็คือหลุบเข้าไปแล้ว
เออ
อืม
หัวฟาดพื้นจั่งซี้นะ
ตัวเนี่ยขนาด
อืม
เป็นโรคหัวใจสติบ่ดีเห็นน้องไห้ก็กอดกอด มีแต่ว่าขอโทษขอโทษก็มีแต่ว่าจังซี่เพิ่นน่ะความหมายว่า
อื ม
อืม
เพราะว่ามันเฮ็ดอีหยังบ่ได้เพราะว่าแต่เจ้าของก็ไปแฮงแล้วจังซี่แหม
อืมเหตุการณ์ระทึกขวัญมาก
คือ เดี๋ยวนี้ก็คิดพ้อก็คิดเห็นแต่รถไหลลง
เป็นแป้วอยู่ในใจอยู่เนาะ
เออ
ใช่
ก็คิดว่ามันตำต้นไม้พุ่นเด้
อืม
คิดว่ามันสิลงไปใส่ต้นไม้พุ่นเด้
ว่าถ้าใช้ต้นไม้ก็อันตรายเติบอยู่
ใส่ก้นต้นไม้ก็สิปั้งหัวก็สิอวยปลึบปลึบปลึบ
อืม
อันนี้จักประมาณ
อืม
นะคิดว่า
คราวหนึ่งนี่ล่ะเห็นโชเฟอร์
คลานออกมา
คลานออกมาเดมือออกมา
อืม
จังค่อยสวงว่าเอออีตุ่ม
ว่าบ่มีไผเป็นหยัง
บ่ตายเออว่าบ่มีไผเป็นหยัง
อืม
มันบ่ตายวันต่อความหมายแต่ว่ารถน่ะมุน รถน้องมุน
ก่อนสิเดินทางมานี่ได้ข่าวว่ามีฝันมีหยังอยู่บ่ ได้ฝันได้หยังมีลางมีหยังบอกบ่
ฝันอยู่
อืม ฝันว่าจั่งใดเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่
ฝัน2-3อาทิตย์คืนหลังน่ะฝันว่า พ่อบ้านนะครับ ไป
อืม
เกิดอุบัติเหตุนี่ล่ะเรามาจอดไว้อยู่เรือนหมุนเบิด
อืม
จั่งซี้นะหลังคาอิหยังยุบเบิด
โอ
ในฝันน่ะ
้
ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมาประมาณตี 5กว่าเลยเปิดประตูแล่นออกมาเบิ่ง
อืม
แต่มาเบิ่งรถเพราะว่าเนี่ยคิดว่ามันเป็นความจริง
มันก็ยังอยู่ คิดว่ามันเป็นความจริง
เออฝันคือจริงแท้แน่นอนแล้วเนาะ
บัดทีนี้ก็เลยเห็นมันปกติก็ส่วง
เห็นรถแล้วก็ส่วง
อืม
แล้วบัดนี้ก็ผ่านมา2อาทิตย์3อาทิตย์มา
อืม
หว่างอาทิตย์ก่อนเนี่ย ก่อนสิมานี่ล่ะก็ฝันอีก
เออ
ฝันว่าได้ขับไปกับลูก
อืม
บัดนี้ไปปีนลักษณะนี้ล่ะ
แบบมื้อนี้เลยว่าซั่นเถาะ
แม่น มีสามคนมีเจ้าของมีลูกสองคนอยู่ในรถแต่ก็บ่ได้เป็นอิหยัง
อืม อืม
ก็ออกมาถามช่างซ่อมอิหยังก็คือในฝันเราก็เลยมาเว้าสู่ยายฟังยายข้อยฝันเกี่ยวรถบ่แม่นรถสิออกเลขบ่อิหยังก็เว้าไปจั่งซี้เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นซื้อเลขม่วนกุ๊บ
อืม
ก็บ่ได้คิดว่า
<laughs>
คือแบบบ่อยากอั่นนี่ดอก
อืม
บัดนี้ก็เลยบ่คิดว่าอั่น ทะบงทะเบียนเนาะบ่ได้นี่ดอก
เออ เออ
บัดนี้อั่น ก็เลยมาคิดว่าอั่นบ่แม่นเพิ่นสิให้โชคบ่คือฝันเกี่ยวคักแท้เหมือน
เออมื้อนี้ก็วันที่หนึ่ง
เพิ่นมาย้ำ
มื้อนี้ก็วันที่หนึ่งพอดีพี่น้องเหตุเกิดก็
จั่งซี้นะ
1มิถุนา
เหตุเช้าวันที่1มิถุนา
1มิถุนายา2566
อืมนี่ล่ะ
บัดทีนี้อั่น นี่ล่ะก็เลยว่าบ่แม่นเพิ่นสิมาย้ำให้ซื้อแหน่เด้อยายเจ้าผู้มีเงินเลยว่าจั่งซี้
เออ
ข้อยบ่ซื้อดอก
อืม
ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยย้ำคือเพิ่นสิมาย้ำให้เราอย่าลืมอะไรประมาณเนี้ยแต่บ่ได้คิดว่ามันสิเกิดเหตุการณ์
อืม
ที่บ่คาดฝันเกิดขึ้นจั่งซี้นะมัน
อืม
ใจเสียใจแป้วก็ไห้นำเลา
เอ้าพี่น้องเหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนเตือนใจบ่ชินทาง หรือว่าสิไปไสมาไสก็โปรดระมัดระวังเช็คทางเช็ครถให้ดี ต้องเข้าใจรถเข้าใจทางเอาบัดนี้เขามาเข้าเรื่อง อีแม่กับ คุณดาราธัญพรเพิ่นสิเฮ็ดคอนเทนต์ นะฝากพี่ฝากน้องติดตามช่องของเพิ่นเด้อช่องหยังก็แม่ คือช่อง YouTube
ตอนนี้บ่ทันได้มีช่องแล้ว ว่าสิเฮ็ดนำกันสองคนแม่นเนาะน้องแม่นบ่
สิเปิดช่องใหม่แม่นบ่
แม่นสิเปิดช่องใหม่
มาหาครูโรมเพื่อสิเปิดช่องใหม่สิเฮ็ดนำกันสองคนสิเป็นคอนเทนต์
ว่าสิเฮ็ดนำกันสองคน ก็ดาราธัญพรเดือนเพ็ญไม่พรนี่ล่ะความหมายอ่ะ
อืม เออ สิเป็นสองคนนี่เพิ่นสิได้เฮ็ดคอนเทนต์ออกมาให้พี่ให้น้องชม
สองสาวเล่าเรื่องนี่แหละ
สองสาวเล่าเรื่องแน่ล่ำให้ฟังแน่ชีวิตตามติดชีวิตคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรกับคุณดาราธัญพรว่าเบื้องหลังชีวิตของการร้องการล่ำเป็นอยู่จังใด
ว่าสิเฮ็ดอิหยังว่าสิเฮ็ดอิหยัง
สิเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวฝากพี่ฝากน้องติดตามเพิ่นนำเด้อ
ฝากพี่น้องแหน่
เพจเพิ่นก็มี เพจคุณแม่ เดือนเพ็ญอำนวยพรเนาะครับเนาะจังใดก็ฝากติดตามเฮ็ดคอนเทนต์ออกมาให้พี่เอาแม่หยังฮะนี่
กดผิดค่ะพ่อ
<laughs>
ความจำเต็มค่ะ
คุณแม่เดินทางมานี่ก็เพื่อว่าจะมาปรึกษาครูโรมเรื่องเกี่ยวกับการทำ YouTube เบื้องหลังหลังบ้าน YouTube มันต้องเฮ็ดจังไดการตัดต่อเฮ็ดจังไดลงจังไดพาดหัวว่าจังไดเฮ็ดจังไดมันจังสิเกิดเป็นรายได้ขึ้นมาอันมื้อนี้ก็เลยสิได้แนะนำคุณแม่
แม่น
ไปได้แนะนำคุณแม่ไปแล้ว
อืม
อัน อีแม่รับให้ฟังจัก ก่อนเด้ลำลองก็ได้ <laughs> ลำสดๆดีละ
โอ้ยให้ลำอยู่ติครูมันก็สิลำออกเนาะ
ลำโลด <laughs>
ว่าข่อยจิตใจข่อยห่อเหี่ยวเด้
อ๋อจิตใจห่อเหี่ยว
บอกตรงๆเลยว่าข่อยห่อเหี่ยวอีหลีมันเถาะ
อืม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 
ข่อยห่อเหี่ยวข่อย
อืม
มีปมในใจข่อยอยู่ในสำหรับมามื้อนี้
อืม
อันเถาะ ข่อยยอมรับว่าข่อย
อืมแล้วว่าก็
มีปมในใจอยู่
ขอให้เบิดเคราะห์เบิดโศกเนาะแม่เนาะขอให้โศกเข้ามา
อืมก็ แม่นแทนที่สิพาน้องว่า
อืม
มาบ่มีเหตุการณ์หยังก็พามาพ้อจั่งซี้จั่งซี้นะความหมาย
เออ
ข่อยเลยรู้สึกว่า
บ่อย่าไปคิด
ข่อยเป็นปมในใจข่อยอยู่ล่ะความหมาย
เหตุการณ์มันสิเกิด
อย่าไปคิด
เออ
ดอกแม่
หลาย
แม่น
เหตุการณ์มันจะเกิดดอก
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่า
อืม
มันห้ามบ่ได้แม่เนาะมัน
มันหามบ่ได้ปมเนาะ
ก็อดคิดบ่ได้แม่น
มันเกิดอยู่ในใจ
ความหมายอืม
อืมแต่ยายหลงเองก็ยังมีปมอยู่ในใจคือกันพี่น้อง
เออนั่นแหละความหมาย
ว่าเพิ่นอุตส่าห์มาหา
อุตส่าห์มาหาก็ยังมาพ้อจั่งซี้จั่งซี้นะ
อืม ก็ยังมาพ้อจังซี่มาพ้อเหตุการณ์จังซี่บ่อยากให้มันเกิด
เออ มันจะมากินข้าวง่ายกินข้าวก็กินนำได้บ่หลาย
อืม เออ
คำดอกก็แซ่บบ้างบ่แซ่บบ้างเพราะว่ามันภาพมันยังติดตาอยู่มันยังติดตาอยู่แหม
จ้ะ
เห็นมันไหลลงแหมติดตาได้ยินเสียงนางนี่ฮ้องอยู่ยังอยู่ในใจอยู่เนี่ยความหมาย
อืม อื ม
แนวรถนางเนาะ
อืม
รถไผไผก็ฮักมันบ่
แม่นจ้ะ
รถก็หมายถึง เพื่อนหมายถึง
ไปถึง
สิ่งที่เรารักล่ะ
คนที่รู้
ไปถึงสิ่งหนึ่งใน
เออแม่น
ใจค่ะ
ครอบครัวเลยก็ว่าได้เนาะ
แม่นเออคนรู้ใจเออ
เป็นสิ่งที่รู้ใจเป็นแขนเป็นขา
อืม
แม่นเฮาก็
เป็น
อืม
เฮารถเฮาก็ฮักคือกัน
อืม
เออเข้าใจอยู่
นั่นล่ะ
นั่นแหละก็เลยกลายเป็นจิตใจห่อเหี่ยว
เออ
อันเถาะ ให้ร้องก็สิร้องแบบเขาเอิ้นว่า
แบบห่อเหี่ยวแบบบ่ม่วน
แบบ น้ำขาดน้ำอ่ะความหมายเนาะเขาเอิ้นว่าขาดน้ำ
เออๆๆๆอืม
แม่นร้องไปก็ขาดน้ำเออ
เออๆๆเดี๋ยวจั่งไปติดตามกันพี่น้องจะยังติดตามเพราะว่ายายหลงนี่สิลงไป
อืม
หาคุณแม่อยู่สารคาม
ฝากเล่าว่า ต่อไปครู่เจ้าไว้พาข่อยเฮ็ดนี่เด้อแต่ว่าไปหาข่อยอยู่สารคามเด้ออย่าให้ข่อยขึ้นมาต่อข่อยนั่นบ่ได้แล้วก็ว่าจังซี้
<laughs> อืม เออ
มันเป็นอีหยังที่แบบเนาะแบบ ป๊าดบ่คาดมาตายหั้นนะ
อืมอืม
เออ
ใช้คำนี้เลยบ่
เนาะ
เออ
คาด
เฮาหลอกความตายมาได้จั่งใด
อื
ใช่บ่คาด
นี่ๆๆๆเออ
ม
มาตายแล้วทีนี้พอไปเก็บของออกจากรถน่ะมันความรู้สึกเนาะความรู้สึกข้อยเนาะคือแบบว่า
อืม
อืม
มันไม่รู้นะพูดขึ้นมาแล้วมันแน่นขึ้นมาแล้วมัน
น้ำตาก็แฮ่งงอ
อือๆๆๆ
ใช่เออมัน
อืม
โอ้ยมันแบบพระน่ะแม่กระจัดกระจายอยู่พระปู่อิ
เออ
อืม
สิให้อีกเหรอ
หยังก็ เอออ
อืม
ก็รถเขาเนาะธรรมดารถไผรถมัน
ยู่ใต้คือแบบ คือมันเนี่ย
อืม
ก็ทุกรถทุกคันมันก็มีของรักษาน่ะแต่ว่าเหมือน
อืม
คือมันเป็นแบบว่าขึ้นมาฮอดตรงนี้แล้วทำไมแบบ เออก็คิดอยู่ว่ายายเฮา ยายพูดขึ้นมาก่อนไงว่าเออเฮาหนักเลยที่แรก ลงรถก่อนบ่เออพอเขาลงรถปุ๊บ
อืม
ลงรถบิด
อืม
รถลง
ไปเคาะกระจกให้โชเฟอร์กระจกลงพอเจ้าไหวบ่นู่นนี่นั่นเจ้า
อืม
จังซั่นเฮาก็บ่รู้จะเฮ็ดจังไดแหมแต่คือมันแกก็น่าเสียเราก็น่าเสียแบบ ไม่รู้จะเอายังไงแล้ว
เสียจังไดเออ
เออข่อยก็กองรถกระจกแล้วกองพอซั่นโอ๊ยโอ๊ยคือจัง บ่ฮู้ว่าสิซอยจังไดแต่ว่าคือ สัญชาตญาณคนเนาะอยากยู่รถไปแต่มันทำไม่ได้
เออมันบ่ได้มันดึงรถ
ข่อยก็สิยู่เออ
อยากกองไว้
กองรถไปสิยู่อันเดียว
อืม
นั่งก็แล่นนำรถ 2-3 เก้าเด้
ออกอะไรเนี่ย รถถอยข่อยก็แล่นข่อยก็แทนแล่นถืออัน คือกองรถน่ะ
อืม
ถ้าแม่นข่อยบ่ปล่อยรถข่อยสิตาย
อืม
เพราะข่อยก็รู้ตัวอยู่เพราะว่าข่อยอยู่นอกข้างนอกรถ
เออ
ถูกไหม
อยู่ข้าง
ร่างข่อยสิปลิวไปจังใดแน่แม่นบ่จักสิไปฟาดจังหัวสมองแตกใส่ตรง
อืม
หนทางน่ะลาดยางแข็งๆอ่ะ
อืม
แต่ว่ารถลงไปแล้ว ผู้ใดนั่นเจ้า ผู้ใดส้วมเจ้า
ตอนรถเหรอรถลงไปแล้วข่อยก็กอดขาเจ้าให้เด้
เออ ติ
คือวินาทีนั้น
เจ้ามาหาข่อยติ
ไม่รู้คือมันอยู่สองคน
ข่อยจ
คือพวกอาจารย์โลบเนี่ยว่าได้ลงไปมีชะนีสองแม่ที่เห็นเหตุการณ์
เออ มีแต่สองแม่ เออที่เห็นเหตุการณ์
ยายนี่ก็เป็นโรคหัวใจ
ผู้นั้นก็อยู่ในรถ
ยายนี่ก็ยืนอยู่ได้ยังเข้มแข็งเอาข่อยยืนข่อยก็คือปล่อยรถบัดนี้ข่อยยืนอยู่หนทางฮะคือมันคือในหนังเนี่ยแหม
อืม
มันลอยองลงโลตอน
ย่างไปก็บ่ได้มันมีแต่สิไหลลง
ข่อยก็เลยแล่นไปหาเราไปกอดอะข่อยก็กอดขาแล้วข่อยลอยลงเลยรถข่อยรถข่อยก็ห้องออกมาเสียข่อยก็เลยข่อยรีตนแล้วเราก็ซ้ำลูกข่อยผู้หนึงเสียเนาะ
อืม
คือเขาเป็น
ธรรมดาของเฮาแม่เนาะแม่นบ่
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นสมบัติเฮาเป็นเพื่อนเฮาเป็นผู้พาเฮาเดินทางสินะก็เข้าใจนางอยู่ข่อยเข้าใจนางอยู่วันเถอะแต่ว่าข่อยก็
แต่ขึ้นมาแล้วก็เออ
เนาะ
ก็สิว่าอธิบายบ่ถูกแต่มันนั่งบ่ยังบ่ถูกอยู่นี่แต่ว่าข่อยอธิบายยังบ่ถูกเลย แต่ว่ารถลงไปแล้วรถลงไปจนฮอดพุ่นแล้วข่อยก็คิดสภาพคือกันว่าคันแม่นตู้ข่อยอยู่ในรถข่อยคือสิตายก่อนหมู่
แล้วทีนี้รถลงไปแล้วมันนิ่งไง มันนิ่งควนขิวกุ๊บ
อืม
คือตอนนั้นคือมันเห็นอย่างบ่ถือ
เฮ็ดหยังบ่ถูก
คือรู้ว่ามีคนอยู่ในหันอยู่ก็บ่รู้ว่าเราสิตายหรือเราสิยัง
ตายสิยัง
คือตั้งสติไม่ได้ก็คือแบบ
เพราะว่าเขาก็บ่ทันออกมาแหม่ความหมาย
สุด
เออตายซะเนาะ
ข่อยก็ให้แม่ยายนี่ก็ยังให้
นั่นนี่ก็ให้ยังให้น้อง
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
มันนั่นไปแล้วตั้งสติซะก่อน
เออก็มีแต่ขอโทษขอโทษ
เออผู้นี้ก็มีแต่ว่าเรียกขอโทษหลายๆอย่าพาเจ้ามาขอโทษหลายๆผู้นี้ก็มีแต่ว่าจังซี่
บัดนี้พ่อเห็นพ่อใหญ่นั่นขั้น โชคดีที่ว่า แกไม่ได้ติดอยู่ในรถ เพราะว่าประตูรถมันเปิดไม่ได้
อืม
โชคดีที่ตอนนั้นคอยไปเคาะกระจกลง
อืม
ตอนที่รถจะไหลลงน่ะให้เราเอากระจกลงแน่
ไม่ได้
แม่น
ในตอนที่รถไหลนั้นลงไปนั่นน่ะ
เออ
แล้วกระจกมันเปิดอยู่
ตี
ใช่ ถ้ากระจกปิดเนี่ยแกก็ต้อง
ต้องซอยกันงัดกันแง
อากาศหายใจน่ะ
โอ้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 
ใช่ไหมในปีหน้าที่นั่นกับแม่อยู่ที่ซอยกันแม่
เพราะว่าเจ้าอยู่ฝั่งทางเดียวกัน
ก็ยังมีโชคดี
ข่อยอยู่คนละฝั่ง
อืม
เออเจ้าเอากระจก
เอออันนี้ คนเสียงดังแน่คันเบ้าเนี่ยคอยสิเป็นใจอารมณ์
เจ้าเอากระจกลงแม่นบ่
อืม
คอยเป็นคนเคาะกระจกลงเอากระจกลงกระจกลงแล้วก็สั่นแล้วเราเหมือนจะเอารถไม่อยู่ เอากระจกลงกระจกลงแล้วก็กดกระจกลงพอฉันจะไหวบ่นู่นนี่นั่นใส่เกียร์อีหยังเสียมันบ่สั่นพอแต่โอ๊ยโอ๊ยคอยก็ห้องโอ๊ยโอ๊ยสุกรถจังซี่แล้วก็ปื๊ดกระจกมันก็ยังลงไง ลงจนสุดไง
เออเออ
แล้วก็เลย
มีอากาศหายใจ
มีอากาศหายใจแล้วทีนี้
มีหูข้านออกมา
ใช่ถุงลมแล้วมันหัวสักมันบ่ทางพุ่น
อืม อืม
ทางที่เราขับนะข่อยบังให้เราเอากระจกลงถุงลมมันก็มาอัดเรา
เออ อืม
แล้วก็เลยบ่เป็นหยังแล้วทีนี้เราก็เลยค่าเอาเข็มขัดนิรภัยออก
อืม
มันก็ได้ซ่าในจักหน่อย
คนถ้ามันก็สิเบิ่งเช็คแขนขาถ้ามันแขนขาหักมันก็จะติงไม่ได้แม่นบ่
เออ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 
อืมอืม
เออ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 
มันสิปวดมันสิไปบ่ได้อันนี้เราก็เลยเฮาเห็นมือเราเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
ข่อยก็เลยคิดอุ้ย
ขึ้นในป่าลุง
ตั้งสติขึ้นมาเด้ถ้าข่อยบ่คุ้มแล้วเอากระจกลง
เออ
เออ
เราจะเป็นจังได
ก็ไม่รู้ว่ากระจกจะแตกใส่แกไหมเพราะว่าข้างหลังเนี่ยกระจกบ่แตก
อืมอืม
ก็ถือว่าอันนี้อยู่
รถดีข้างหลังกระจกบ่แตกแม่นบ่
ฟังเจ้านี่กระจกนี่ก็ กระจก
แตกบ่ฟังข่อยกระจกแตกบ่
ฟังกระจกเจ้าบ่แตกฟังเจ้าก็บ่แตกแต่ว่าถุงลมมันแฟบไงมันไม่มีคนที่จะโดนดัน
ทั้งข้างบ่แตก บ่แตก
เออเออ
ไงแ
อืม
เออเออ
ต่ข้างหน้าอะไรมันพังหมดแต่ว่า
อืม
ฟังเล่าถุงลมมันดันออกมาจาก ไอ้พวงมาลัยอัดค่อยขึ้นสภาพใส่บักนิ้วมุกดาเลย
อืม
อืม
ข่อยก็เลยมาคืนย้อนหลังมาป้าโชคดีที่ข่อยบอกเจ้าเอากระจกลงก็เลยพากันนั่งเบาหัวอยู่หัน
อืม
อืมอืมอืม
เพราะหลังจากที่เจ้าของบ่ตายแล้ววะเถอะ
เออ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 
เราจึงคานออกมาได้แบบสวยงาม
อืม
ฟังหันเว้าหัวว่าหั่นน่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่า
เว้าหัวอยู่ว่าหั่นน่ะ
มาที่นี่สมมติว่าถ้าแบบคือมันก็มาหัวได้ตอนที่
ที่ตั้งสติได้แล้วที่นั่นได้แล้ว
ตั้งสติได้แต่มันก็พอมันหยุดหัวมันก็มันใจเสียทุกคน
เออ
เพราะว่า
แหละคือ
อืมอืม
เออ
มัน
อืม
แม่น
อะไรอย่างเงี้ยมัน
ข้อยเข้าใจอยู่
อืม
แล้วที่นี่เราก็เลย เนี่ย เราคาดออกมาได้ถ้าสมมติว่า ตกลงไปโดยที่กระจกก็ยังปิด คนเฮา
อืม อืม
เนาะกว่าจะมาช่วยกันได้เป็นบอ
เออแม่น
แล่นลงไปต้องไปหาโอ้ย นู่นนี่ค้อนยังได้ไปทุบ
อืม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 ทุบกระจก
ทุบแล้วมันสิถือเราบออีหยังอีกน่ะ
อืม อืม
ที่แบบเราต้องทางกระจกกันบอเข้าไปแล้วมันกระจกเศษกระจกสิถือเราบอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
แล้วกว่าจะ เป็นเศษกระจกกว่าจะบูจะค้านออกมาได้แม่
เออ อืม
นี่แหละเฮาก็ยังว่าโชคดีที่ ข่อยก็ยังไม่คิดถึงความโชคดีที่ว่าหนึ่งเราบ่ได้เป็นหยังสองเฮาก็ลงรถ
อืม เออ คนบ่ได้เป็นหยังจักคน
แม่นบ่ถ้าเป็นคนอื่นยายถ้าบ่ได้คิดในจุดๆนั้นตอนที่จะ ขอลงก่อน
อืม
บ่อยากคิดสภาพ
อืม
บ่อยากคิดสภาพ
ข้อยบ่ยัง
แล้วมันก็หนักด้วย
เอาฮู้แต่ว่าข่อยบ่ยังนี่ล่ะ
อืม
น้ำหนักยายน้ำหนักข่อยมันร่วมกันเป็นร้อย
อืม อืม
มันที่สิเฮ็ดให้รถทุ่มตัวลงไป
อืมอืมอืม
ที่มันจะ
เออ
แห้งกว่าเก่า
หนักกว่านั้นถูกต้อง
ปฏิเป็นสิแห้งกว่าเก่า
แล้วหัวเฮาสิไปจังไดก็สิข่อยอยู่ข้างหลังสิบ่กระเด็นกระดอนมันไปได้หมดมันไม่มีท่าไงคนเฮาแม่นบ่
อืม อืมอืม
แม่นสิคิดว่าเขาสิก่ออันนี้เจ้าไว้
อืม
มันไปไม่ได้ก็ได้แต่คิดก็คือเจ้าของรอดตายแล้วมันก็ได้แค่คิดแต่ถ้าในคือเหตุการณ์จริงน่ะบ่มีแผนอันนี้หรอก
อืม อืม
เห็นบ่ซั่นเขาสิตายทั้งรถบัสหลายๆแม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะบ่มีสติเลยแต่พอตั้งสติได้คนมันก็จะ
เออ
โอ้ยโอ้ยอีพ่ออีแม่
ถือว่าฟาดเคราะห์ซะเนาะถือว่าฟาดเคราะห์มันฟาดใหญ่อยู่ดอกแต่ว่าเฮาเฮ็ดอีหยังบ่ได้
อืม
ไง
อืม
เนาะเฮาคิดซะว่าเฮา เฮามาพ้อเหตุการณ์นี้นำกัน เพิ่นจองให้เฮามาพ้อหม่องนี้
อืม
เนาะ
แม่น
ที่แรกก็ยกเลิกแล้วเด้ว่าสิบ่มาแล้วเด้
อืม
ยกเลิกแล้วเด้บอกเราแล้วครูบ่ได้ไปดอกเด้อสันหาโชเฟอร์บ่ได้
เออ
บ่พอเข้านี่อีนางนี่เพิ่นว่ากระเทยนายเฮาสิร่วมกันแล้วเฮาก็ไปรถยายเฮาก็คอยไป
อืม
นั่นล่ะที่แรก
มันเสียเวลา
มันเสียเวลานางว่าน่ะ
เออ
ก็พิมพ์มาหาเราเด้บัดนี้สิไปอยู่เด้อครูสิไปฮอดค่ำๆเราก็เลยบอกว่า คันมาฮอดกับมันค่ำอย่าขึ้นมาเด้อแม่
อืม
นอนหารีสอร์ทนอนอยู่แถวนั้นก่อน
เออ
ยังคนมายามเช้า
อืม
เพราะผมสิไปสาวน้อยจังซั่นซี้เราก็ว่าไปค่ะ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 ก็ว่า
อืม
อันกับน้องนี่ก็ด้วยความที่คือว่าแหละมันบ่ค่อยมีงานแหมความหมายก็เลย
เออ
คิดว่าอยากเฮ็ด YouTube แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็เลยสิมาหาผู้รู้เฮ็ดเป็นนี่ล่ะ
อืม
มันก็เลยมาพ้อมันอาจสิเป็นถึงคราวของเฮา
อืม
แต่สิ่งที่เฮาคิดดีก็คือเฮาปลอดภัยแล้ว
อืม
รถพังรถน้องพังอยู่
อืม
ของนอกกายบ่ตาย
สาธุเด้อมื้อแลงนี่ข่อยถืกเลขถืกลอตเตอรี่
เจ้ามันก็คิดจังซี่เนาะชีวิต
ขอให้งานเข้าเงินเข้าการชีวิตราบรื่นขอให้เบิดทุกข์เบิดโศกแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
ต่อไปมีแต่โชคแต่ชัย
อ่า
ก็หนักเนาะมันก็หนักอีหลีก็เลยว่าโอ้สนอก
เออ